สวัสดีครับผม ว่าจะมาแต่เช้า แต่ก็มาสายเลย มีลานจอดรถศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ลานกางเต็นท์ ผาพ่อเมือง 10 กิโล อันนี้ผาพ่อเมือง 10 กิโลเมตรอ่ะ แต่เราจะไปผา ชมดาวก่อน โอ้วันนี้แดดออกแต่เช้าเลย นะครับผม อ๋อ เดี๋ยว ผมมาหอด7 โมงแต่ว่าแดดมันออกแล้วครับ คือสีบอนี่มีวาสนา เห็นทะเลหมอกน้ำดอก เมื่อวานฝนตกทั้งวันแต่วันนี้ก็ ยังไม่เห็นนักท่องเที่ยวนะ ถามเจ้าหน้าที่เมื่อกี้ นักท่องเที่ยวขึ้นมาอย่างนั้นเพิ่นก็บอกว่ากำลังทยอยขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็แสดงว่าขึ้นมายังไม่เยอะ ค่อยเฮ้อ โหทาง ไปทางไหนอะ ไปไหนวะ <laughs> ไปไหนแล้วนี่คืออะไร ต้องดูตามป้ายนะครับผม ก็คือเราก็ขี่รถเลาะตามป้ายนี่แหละ บ้านผาหำหดทุ่งดอกบัว ผาหำหดอยู่นี่เหรอ ผาชมดาวอ๋อขี่รถ เอ้า เขาไม่ให้ไปเหรอ9 กิโล เอ้า อ๋อให้ไปอยู่ไปอยู่ ทาง ดูทาง อ๋อ หยุดตรวจ เฮ้ย ไปได้เหรอ อ๋อไปได้ไปได้ อ๋อขี่ผ่านน้ำดูผีเสื้อ โอ้ยน้ำตกเขาสวยอ่ะ เดี๋ยวขากลับมาเรามันจะกลับมาทางเดิมเปล่าวะ ดูเบื้องทางเพื่อนเขาเจ้าเบื้องทางเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้ย โอ้ขี่รถผ่านน้ำ ผาชมดาวผาหำหดมาทางนี้โปรดใช้เกียร์ต่ำ เอ้ยแต่แบบ adventure ดีนะ <laughs> adventure ดีนะ ค่อยชอบ แต่มันดีอย่างหนึ่งคือได้ขับรถมาเรื่อยๆนะ <coughs> ผาชมดาวผาหำหดมาเส้นนี้นะครับผมเนาะ ผาพ่อเมือง ที่นี่เขามีลานกลางเต็นท์ มีลานกลางเต็นท์มีจุดบริการลูกค้า โอ้เมื่อวานฝนตกเจ้าหน้าที่ท่านบอกว่าเมื่อวานฝนตก แล้วเราไปดู <coughs> นะครับผม ออกเดินทาง ก็สนุกดี <laughs> เดินทางไปอันนี้ เป็นเส้นทางก็อย่างว่านะครับเนาะ ก็เส้นทางบนภูเขาเนาะอันนี้ก็คืออยู่บนภูเขาแล้วนะ นี่ยังไม่ถึง8 โมงนะเนี่ยแต่ว่าแดดออกแล้ว สงสัยคงจะไม่เห็นแล้วแหละทะเลหมอก <laughs> เมื่อเช้าเดินทางมาก็รู้สึกแบบว่าอุ้ยดีใจนะ เมื่อเช้าเดินทางมา ค่อยช้าเพราะค่อยแวะกินกาแฟ เดินทางมาก็นี่ยังไม่7 โมงนะเอ้ยยังไม่8 โมงนะเนี่ย เมื่อเช้าเดินทางมา เห็นหมอกแล้วเห็นหมอกแล้วแถวๆก่อนจะขึ้นมาเนี่ยอุทยานเนี่ย <coughs> เห็นหมอกแล้วแต่ถ้าอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็มีสิทธิ์เห็นนะ ลานกลางเต็นท์ผาหำหดอ๋อก็จะมีป้ายบอกทางตลอดนะครับผมเนาะ ก็ชมบรรยากาศนะครับป่าเขาลำเนาไพร นะครับสองข้างทางกันไป นะครับเนาะ <coughs> ก็ รถที่มีกำลังดีๆหน่อยนะครับผม นะ อย่างน้องเชฟอย่างเงี้ยกำลังดีมากเลย <laughs> กำลังดีมากเลยน้องเชฟอ่ะ แต่แดดส่องนะข้างหลัง วันนี้ก็จะพา FC เที่ยวอีกแล้วนะครับผมเนาะ สถานที่สวยๆนี่เบิ่งป่าเขาลำเนาไพรไป ดูป่าดูเขา ไปสละพี่น้องเอ้ย พี่ทันเขาบอกต้องออกแต่ มาถึงนี่เช้า มาถึงนี่ตี 4 ตี 5ว่างั้นนะ <laughs> พี่ทันบอกมาถึงนี่ตี 4 ตี 5ว่างั้นนะ เดินทางนะ อันนี้ที่พี่ทันแกเคยมานะครับผม เที่ยวตามรอยพี่ทันนะเนี่ย พี่ทันแกเคยมา แกแนะนำให้ขึ้นมาแต่เช้าอะไรประมาณนี้แต่เราก็เป็นแบบ เราไม่รู้ เราก็คิดว่าเรามาเช้าแล้วนะ แต่เผอิญว่ามันมีแดดไงวันนี้ แดดดีวันที่เรามา <laughs> แดดดีวันที่เรามา <coughs> แดดดีวันที่เรามาพอดีพอดี อุ้ยแต่ ไม้บนเขานี่รู้สึกว่าแบบ มันก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ จะมีทุ่งดอกกระเจียวให้ดูเนาะมันเป็นต้นไม้แบบนี้ก็จะมีดอกกระเจียว มี โอ้เขามาดูทุ่งดอกกระเจียวแถวนี้นี่เอง แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับผมตอนนี้ไม่มีนะ ตอนนี้ไม่มี ก็ ผจญภัยกันไปลุ้นกันไปเรื่อยๆว่าเราจะถึงผาชมดาวเมื่อไหร่ ว่าเราจะไปถึงผาชมดาวเมื่อไหร่นะครับผมเนาะ ก็คุยกันไปก่อน โอ้ เดินทางมาได้สักพักแล้วก็ มันรู้สึกถึงความเงียบ ความเงียบ ความทึบของป่า <laughs> รู้สึกว่าจะไม่มีคนมา <laughs> มีแต่เราพี่บ้ามาคนเดียวอะไรประมาณนี้ คือขับมาเรื่อยๆก็คือมันก็จะได้บรรยากาศของป่าเนาะเด้อ มันก็จะได้แบบทึบแล้วอ่ะ มันจะเป็นป่าทึบนะ มันจะมีป่าทึบป่าโปร่งนะครับป่าโปร่ง เมื่อกี้ขึ้นมาป่ามันจะโปร่งๆมันก็มองทะลุได้แต่ขึ้นมา พอขึ้นมาอีกก็มันจะเป็นป่าทึบแล้ว มันก็จะมีความรู้สึกว่าแบบ เขาเรียกว่า มีความเป็นป่า <laughs> ก็เข้าป่าเนาะบ่มีความเป็นป่าก็จักสิว่าจังใดแหล้วเนาะ ป่าโปร่งป่าทึบ เนี่ยขึ้นมาบนนี้ก็คือ จะน่าจะเป็นป่าทึบนะ ก็ขับมาเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ลานกลางเต็นท์ผาหำหด ก็ยังไปอีก ก็ยังไปอีก แสดงว่าเมื่อคืนไม่มีใครขึ้นมากางเต็นท์เนี่ย ถ้าเรามากางเต็นท์เมื่อคืนเนี่ยก็คงดีนะ แต่เราไม่มีเต็นท์มา เพราะอะไร เพราะไม่มีเต็นท์ อุ้ยสุดยอดอะ FC นี่แหละ นี่แหละความเป็นป่า ป่าตรงนี้ก็เริ่มจะบางตาแล้วเมื่อกี้ขับรถมาแบบโอ้ป่าทึบมากเลย <laughs> ป่าทึบมากเลย ป่าตรงนี้ก็เริ่มโล่งเริ่มโล่งขึ้นนะครับ ป่าตรงนี้ก็เริ่มโล่ง สุดยอดนะครับผมสุดยอดกับ ป่าเขาลำเนาไพร ชอบเป็นคนที่ชอบ นี่แหละท่องเที่ยวตามป่าตามเขาแบบนี้แหละครับผมเนาะ ไม่เที่ยวตามเราบ้างเหรอ <laughs> เที่ยวตามป่าตามเขาไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆมองต้นไม้ มองต้นหญ้าไปต้นไม้ใบหญ้า มันเป็น ความสุขเล็กๆน้อยๆของผมมาแหละ เป็นคนที่ชอบแบบเนาะ อยู่กับธรรมชาติ ผมเป็นคนที่ชอบอยู่กับธรรมชาติ ชอบอยู่กับธรรมชาติ ป่าแถวนี้ก็ ทึบอยู่ แต่แบบริมถนนก็จะโปร่งๆนิดนึง รู้สึกแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ครับ อ๋อคือตรงนี้เขาให้ขับ ชิวๆอ่ะ แล้วเรากลับลงทางเดิมใช่ไหม กลับลงทางเดิมนะ เราจะไปถ่ายคลิปตรงนั้นอ่ะตรงไง น่าจะเป็นน้ำตกมั้งครับผมตรงนั้นอ่ะ <coughs> น้ำตก ไทรทองมั้ง
อีก300 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
300 เมตร อีก300 เมตรจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวาอ้าว ทำไมอยู่ทางขวาวะ ไม่ได้อยู่ทางซ้ายอ่ะโอ้ยนี่ใกล้ถึงแล้ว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  อ๋อ อ๋อ โอ้อุ้ยอุ้ยใครบอกว่าไม่มี
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
ใครบอกว่าไม่มี มีสิ FC มีสิ ใครบอกว่าไม่มี ใครบอกว่าไม่มี ใครบอกว่าไม่มีทะเลหมอก มีอยู่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยอุ้ยหนาวอยู่นะ เฮ้ยขึ้นมาบนนี้หนาวเลย ขึ้นมาบนนี้หนาวเลย FC อุ้ย สุดยอด โอ้ <laughs> มันไม่ใช่ทะเลหมอก แต่เป็น หมอกหนาเลย โอ้ สุดยอด น่าจะมีหมอกเลยนะครับ ก้อนเมฆวิ่งผ่านได้ สุดยอด ที่มาทางมานะ มันจะมีหมอกลอยเอื่อยๆอยู่ตรงนี้ ถ้ามีแดดมันก็จะ ไม่มีแดดมากดหมอกเนาะ FC อ้าว